จังหวัดหนองคาย ทำบุญไหว้หลวงพ่อพระใสก่อนเดินทางกลับภูมิลำเนา พุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยว ทำบุญไหว้หลวงพ่อพระใส พระคู่บ้านคู่เมืองหนองคาย ก่อนเดินทางกลับภูมิลำเนาในวันหยุดยาววันสุดท้าย บรรยากาศการทำบุญและท่องเที่ยวที่จังหวัดหนองคาย ในวันหยุดยาววันสุดท้ายยังคงคึกคัก แม้จะไม่คึกคักเท่าช่วงเดียวกันเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา ซึ่งเป็นผลกระทบที่เกิดจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 มีพุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ เดินทางมาทำบุญไหว้พระ และท่องเที่ยวตามวัดและสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดหนองคายกันเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะที่วัดโพชัยพระอารามหลวง ในเขตเทศบาลเมืองหนองคาย ซึ่งเป็นวัดที่ประดิษฐานหลวงพ่อพระใส พระคู่บ้านคู่เมือง พระพุทธรูปที่เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของประชาชนทั้งสองฝั่งแม่น้ำโขง ทำให้ภายในวัดโพชัยคึกคักไปด้วยพุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยว ตั้งแต่เช้าและตลอดทั้งวัน มีทั้งเดินทางมาไหว้สักการะขอพรหลวงพ่อพระใสเพื่อความเป็นสิริมงคลรับปีใหม่ ทำบุญถวายสังฆทาน ทำบุญถวายระฆัง และทำบุญซื้อที่ดินให้วัด ซึ่งทางวัดโพชัยพระอารามหลวง ก็ได้มีมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 อย่างเข้มงวด ทั้งมีการติดตั้งเครื่องพ่นยาฆ่าเชื้อโควิด-19 อัตโนมัติ มีเจลล้างมือตั้งกระจายตามจุดต่างๆ มีการขอความร่วมมือให้พุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวที่เข้ามาภายในวัด ให้มีการเว้นระยะห่าง และขอให้สวมหน้ากากอนามัยทุกคน ก่อนเดินทางกลับภูมิลำเนา พุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ยังได้เช่าบูชาหลวงพ่อพระใสเพื่อนำไปบูชาและฝากญาติพี่น้อง เพื่อความเป็นสิริมงคลอีกด้วย ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคายรายงาน